สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับพี่หมวย กับน้องหอมค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนจ้าสวยนี่นี่คันมา
อ่ะ
เรียนมา
ทำอะไรกันวันนี้สาวๆทำอะไรกันคะ
เข้าโรงเรียน
โอ้วันนี้พี่หอมมาเข้าโรงเรียนกับพี่หมวย
ไปไปก่อนอ่ะเต้นเต้นก่อนเต้นเต้นขา
ใช่บออ่ะพี่หมวยอ่ะไหนไหน
ขาขาเต้นก่อนเร็ว
ไหนพี่หมวยพี่หมวยพาเข้าโรงเรียนทำเป็นไหม เอา
เอา
เอาดูนักเรียนค่ะ
แหน่ แหน่ หันมานะกล้องกล้องอยู่นู่นกล้องอยู่นู่น อ่ะเต้นก่อนเต้นก่อนขาไหนขาขายังไงขา ขายังไง ขาก่อนขาก่อน ขาก่อนแล้วขาขายังไงขา
เอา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 นักเรียนนักเรียน
เต้นก่อน
นักเรียนนักเรียนเถียงคุณครูแล้วนักเรียน
อ่ะเต้นก่อนเต้นก่อนเต้น ขายังไงทำขา ทำไมเห็นกล้องแล้วไม่ทำ
ไหนไหนทำยังไง
ทำยังไงก่อนเต้นก่อนเต้นก่อนเต้นก่อน
ไหนเต้นเต้นเต้น โอ้ยพี่หมวยจะพาเข้าโรงเรียนได้ไหม
เต้นก่อนเต้นก่อน เต้นเต้น หอม อ่ะเต้นเต้นเต้นยังไงเต้นเต้นเต้นก่อนเต้นก่อนเต้นก่อนเต้น เต้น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  เต้นเต้น
เฮ้ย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 
เอ
เฮ้ย
อ
อ่ะร้องเพลงด้วยร้องเพลงด้วยเต้นด้วย
เต้นเต้นเต้นด้วยร้องเพลงด้วยเต้นด้วย
จริง จริงจริงจริงเอา เอาคุณครูกับนักเรียนนี่ ไปคนละทิศคนละทางเลยอ่ะ
เออ เต้นก่อนเต้นเต้นใหม่เต้นใหม่เต้นใหม่เต้น เต้นใหม่เต้นขา ขาขายังไงขาขายังไง ขาขาใหม่ขาดีๆขา
เออเอออ่ะขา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 ดูขาพี่หมวยโอ้โอ้ทำไม
บน
บ่นใหญ่เลยทำไม
บน อ่ะหันหันไปฝั่งโน้นหันไปฝั่งโน้นอ่ะนั่งนั่งไหนนั่งนั่งนั่งยังไง นั่งด้วยนั่ง
ไหนนั่งเป็นไหม
ไหนนั่งนั่ง
อ่ะนั่ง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 อ่ะพี่หมวยจะจะบอกให้น้องนั่งได้ไหมโอ้ได้ตัวนี่
นั่งเออ ขาขาไหนขา
<laughs>
ขา เอาขาขาใหม่ขา
เออพี่หมวยเร็วเร็วพี่หมวยพี่หมวยเร็วเร็วเมื่อยแล้วเร็วเร็วเมื่อยแล้ว
เอาขาขาสวยๆเลยขาขาขายังไงนี่ขาเออ
เออเออเร็วเร็ว โอ้พี่หมวยเร็วเร็ว
เก่งมากนั่น เก่งมาก
บอกว่าพี่หมวยเร็ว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 
จำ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  อ่ะสวัสดีสวัสดียังไงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้มากับคุณครูหมวยค่ะ
จ้า จ้าสวยจ้าสวย จ้าสวย ขาด้วยขาด้วยจ้าสวย เอาใหม่สวยๆขา ขาด้วยขาด้วย
พูดดูนักเรียน นักเรียนล่ะขี้บ่นแท้ คุณครูปวดหัวเลย
เบนมาเบนอ่ะอ่ะเต้อ่านั่งนั่งใหม่นั่งใหม่
อ่ะนั่งไหมนั่งไหม
นั่งยังไงนั่ง
อ่ะนั่ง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 
นั่งนั่ง
อ้าว
นักเรียนอะไรอย่างนี้ ฟังก่อนนะอย่าเพิ่งบ่น
เออ
ฟังก่อน ฟังก่อนเริ่มฟังก่อน อย่าเพิ่งบ่นหันหันไปหากล้องหันไปหาแม่ฝั่งนู้น
หามานี่มานี่มานี่
โอเค
โอ้น้ำลายน้ำลายไหลเลยแม่
นั่งนั่ง
น้ำลายไหลเลย
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งยังไงนั่งนั่งนั่ง นั่ง ผี ทำไมเยอะ
อ่ะนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
จบแล้ว
เอาล้วงล้วงในกระเป๋าแล้ว
ล้วง เออ เอามา มาเบียนมาทางนี้ก่อนเบียนมา เบียนมา เต้นเต้นก่อนเต้นก่อนเต้นก่อนเต้นยังไงเต้นยังไง ไม่ขาขายังไงขายังไง
เฮ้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 ยเฮ้ยแข่งกันแข่งกันเอ๊ะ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 
จำจำ
นักเรียนอะไรขี้บ่นแท้คุณครูสั่งอะไรก็ไม่ทำตามเลยค่ะ
อ่ะเต้นเต้นใหม่เต้นใหม่เต้นใหม่ก่อนเต้นใหม่ขายังไงขายังไงขายังไง ขาขายังไง ขาเดียวเลย
ดู ดูขาดูขาดูขา
ขาขา
ได้ข้างเดียว
ขาขายังไง ขายังไง
เอาดูพี่มวยทำดูพี่มวยทำโอ้โห
นักเรียนไม่ฟังเลยขาขาก่อนขาก่อน อะไร นักเรียนไม่ฟังไม่ได้กินหรอก
อ่อนพี่ใหญ่เลยค่ะตอนนี้
นักเรียนไม่ฟังเลย
เอาเดี๋ยวหันหน้ามานี่ เออ
จุ๊บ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 ไหนจุ๊บจุ๊บยังไง